ธรรมชาติให้เวลามาเท่ากัน 24 ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันไม่ผิดเพี้ยน ท่านจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกไม่วกเวียน ใครจะเปลี่ยนให้มีค่าดูน่าสนใจ อย่ามัวรอให้มีเวลามามากๆ เพราะมันยากจะมีได้ดังใจหวัง ต้องมุ่งมั่นเสาะแสวงหามาดังตั้งใจ จึงจะได้สมหวังดังใจปอง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตรานะครับของครูบาอาจารย์เขาเรียกว่า ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีอยู่นะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีอยู่นะครับไม่จะเป็นมีด อีดาบนะครับขนาดยาวหรือว่าก็ จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับที่วางไว้ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่แกะลายนะพ่อปู่ฤาษีนะครับนะ และก็ที่ท่านเห็นนะครับนะด้ามอยู่ในขณะนี้นะครับที่โผล่มาผมก็จะ นำเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีขนาดความยาวอยู่ที่ เฉพาะใบอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่ 10 นิ้ว 11 นิ้วประมาณนี้นะ ก็จะเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาละครับพอพูดถึงนะครับนะการ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็ขออนุญาตก็จะหยิบนะครับก็คือ มีดเล่มนี้นะครับนะเอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ เป็นมีดด้ามงานะครับเป็นมีดด้ามงาก็คือ ฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะที่สำคัญนั้น เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ตรงแหมรัดนะครับนะตรงแหมรัดที่เป็นเงินที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะก็จะ มีรอยจานนะครับนะ มีรอยจาน คำว่านะโมพุทธายะนะครับนะเอาไว้นะครับทางทุกๆด้านเลยนะทุกๆด้านของแหมรัดนะครับนะมีดเล่มนี้นะจะเป็น หัวท้ายนะครับเป็นหัวท้ายนะ แต่ที่ ชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ ก็เนื่องจากว่าแสงนะครับสะท้อนนะแสงสะท้อนนะ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับนะถ้าดูของจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะเห็นนะ รอยจานนะครับเอาไว้นะ จานคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะ นะโมพุทธายะก็เป็น ยันนะครับนะของพระเจ้าห้าพระองค์นะ ของพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเรียกว่าเป็น ยันที่มีความ เข้มขลังนะครับนะหรือว่าใช้ได้ครอบจักรวาลนะ ก็หมายความว่าใช้ได้ตั้งแต่ เมตตามหานิยมนะครับเมตตามหาเสน่ห์นะ ไปจนถึงเขาเรียกว่ามหาอุดนะครับนะ จริงๆถ้า บอกรายละเอียดนะครับถ้าเล่าจริงๆเรียกว่า มีความหมายค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับนะเอาเรียกว่าครอบจักรวาลนี้ดีกว่านะ ไม่มียัน ตัวไหนนะครับที่จะ เทียบเท่าคำว่านะโมพุทธายะนะ มีพุทธคุณเรียกว่า ครอบจักรวาลนะครับนะแต่ที่ผมได้เรียนไปก็คือเมื่อสักครู่นั้นก็ ใช้ได้ตั้งแต่นะครับนะ เมตตามหานิยมนะครับนะตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู้นนะครับนะมหาอุดเลยทีเดียวนะ ตรงปลายนะครับนะตรงปลายของแหมรัดตรงนี้ก็จะจานคำว่านะโมพุทธายะเช่นเดียวกันนะ เขาเรียกว่าจานทั้งหัวทั้งท้ายนะครับนะ ล็อกเอาไว้นะล็อกเอาไว้นี่นะครับถ้ามองนี่นะ ถ้ามองนะครับนะตรงเนี้ย ก็จะเห็นอยู่นะครับจะเห็นอยู่แต่ถ้ามองตาเปล่านะครับนะ ดูด้วยตาเปล่านะดูของจริงเรียกว่า เห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนนี่นะ ก็ มีรอยจานนะครับนะ เอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะ ทั้งหัวท้ายว่ากันง่ายนะ นี่นะครับก็พยายามจะให้ ซูมให้ท่านได้เห็นนะ ชัดๆอยู่นะครับนะชัดๆอยู่นะก็พอเห็นบ้างนะครับพอเห็นบ้างก็เป็นอันว่ายืนยันนะครับยืนยันว่า มีดนะเล่มนี้นะครับนะ มีรอยจานนะครับนะ เอาไว้ ทั้งโคนของฝักและก็ ตรงปลายของฝักนะครับนะอันนี้ก็นะ อาจารย์คำว่าน้ำพุทธายะเอาไว้นะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็เมื่อเราชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะก็มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะ นะครับมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะ ถือว่าถ้าภายนอกก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะจะเป็นแหมรัดฝักก็ดีหรือว่าจะเป็น รอยจานต่างๆนะครับนะ เรียกว่ายังมีครบถ้วนนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับ1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับนะที่ได้รับชมไปแล้วนะครับ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ นะครับและส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของ ใบนะครับนะ ใบนะครับจะตอกลายด้วยเสมาใบโพนะ เป็นงานนะศิลปะของช่างสอนนะครับนะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ ก็ เวลามาทำคลิปทำวิดีโอนะครับทุกคลิปทุกวิดีโอเนี่ยผมจะเน้นซูมนะ อาจจะเน้นซูมให้ท่านได้ อ่านรายละเอียดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเก่านะ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะความเป็นธรรมชาติกับใบมีดเล่มนี้นะ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ หรือว่าสนิมต่างๆนะที่ท่านเห็นอยู่เป็น ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับนะแทบจะ มองไม่เห็นนะแทบจะมองไม่เห็นแต่ ที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับก็เนื่องจากว่าผมได้ซูมนะ ให้ท่านได้เห็นผิวข้างในนะ สิ่งที่เกิดขึ้น ที่เขาเรียกว่า กับใบมีดเล่มนี้นะ นั่นก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเก่าหรือว่าคราบไคลต่างๆนะ ร่องเลือดนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่เป็นเกล็ดปลานะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่เขาเรียกว่าการเซาะด้วยมือนะครับการตอกด้วยมือนะ ก็จะเห็นเป็นคลื่นและเป็นเกล็ดปลาอยู่นะ อันนี้ก็ เรียนนะครับท่านผู้ชมเอาไว้อย่างนั้นนะ นี่ครับตั้งแต่ต้นจนจรดปลายนะครับนะ พอเราชักใบออกมานะครับก็อยากจะให้ท่านดูในส่วนของ ภายในฝักนะครับนะภายในฝักนี่นะ ข้างนอกที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่านะครับแต่ข้างในนั้น เก่ายิ่งกว่านะเก่ายิ่งกว่านะครับก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะครับในส่วนของฝักนะ เป็นแหมรัดที่เรียกว่า ดีมากเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละพอดูในส่วนของฝักไปแล้วนะครับก็มาไล่ดูในส่วนของ รายละเอียดของใบนะ มีเล่มนี้เป็นเหล็กที่ดีมากนะครับนะเป็นเหล็กที่ดีมากนะ มีความ แข็งแกร่งนะครับนะ มากๆเลยทีเดียวนะ นี่นะครับก็ให้ท่านได้ดูในส่วนของ ใบมีดนะครับนะ เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลหรือว่าสนิมนะ ต่างๆนะครับนะ ลองเข้ามาอ่านดูลองเข้ามาพิจารณาดูนะครับนะ องค์ประกอบในการพิจารณานะครับเมื่อเราดู ภายนอกไปแล้วเราก็มาดูในส่วนของภายในนะภายนอกก็หมายถึงว่า ความสมบูรณ์นะ อาจจะเป็นฝักนะครับนะหรือว่าแหมรัดฝักต่างๆก็ ถือว่ามีความสมบูรณ์ครบถ้วนนะ เมื่อเราเห็นว่าภายนอกครบถ้วนแล้วนะครับนะไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะ เราก็เข้ามาพิจารณาดูในส่วนของภายในนะภายในก็หมายถึงใบมีดนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะ หรือความเก่านะครับแล้วความเป็นจริงนะที่สำคัญนั้น มาพิจารณาถึงความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับนะโดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับนะก็จะ ธรรมชาติปรากฏเต็มไปหมดนะ นะครับนะผมเองคงไม่ต้องไป บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับต่อให้บอกว่าดีแค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับมุมมองของคนเนี่ยก็จะมองไปในช่องเดียวกันก็จะเห็นไม่เหมือนกันนะบางคนก็เห็นเป็นดวงดาวบางคนก็เห็นเป็นโคลนตมนะ อาจจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับนะ ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ อันนี้เป็นเรื่องของการมองเราก็คงจะไม่ไปเขาเรียกว่าไม่สามารถไปบังคับนะครับนะ ให้ทุกคนนั้นก็คือมองแล้วเกิดความเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับนะ ถ้าทุกคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันก็ถือว่าผิดธรรมชาติอีกนะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นธรรมชาติของคนนี่ก็ ต่อให้ที่เรียกว่าเซียนนะครับนะ เบอร์หนึ่งนะ ผมเชื่อว่าเขามองไม่เหมือนท่านก็แล้วกันนะ บางอย่างเขาอาจจะมองไม่เห็นบางอย่างท่านอาจจะมองเห็นประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยเชื่อมั่นในจริตของตัวเองนะครับนะ เขาจริตนี่เหนือเซียนนะครับนะคนที่มีเซนส์หรือว่าจริตนี่ก็คือเหนือเซียนนะ เซียนที่บอกว่าเจ๋งๆเนี่ยยังสู้คนที่มีเซนส์มีจริตไม่ได้นะครับนะ อันนี้ก็ฝากนะครับนะ อย่าไป คาดหวังนะครับนะ ว่าคนอื่นนั้นจะเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะครับนะ ไม่งั้นคนก็คงมีภรรยาคนเดียวกันนะ ชีวิตคนนี่ก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับนะ ก็คือ เกิดมาเป็นคนนี่ก็บางคนก็เขาเรียกว่า ไม่เคยเจอ ไม่เคยพบกับความสำเร็จเลยแม้แต่ นิดเดียวนะเกิดมาก็ มีแต่ความเขาเรียกว่าทุกข์ยากลำบากนะ แต่บางคนไม่ว่าจะจับอะไรนะครับนะ หรือจะทำอะไรนี่ก็มักจะ เป็นผลนะครับเป็นมักเป็นผลว่ากันง่ายนะครับนะ หรือพูดภาษาบ้านๆเรียกว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ บางคนเนี่ยนะครับนะ จับพลาดตลอดนะ มันก็เกิดจากเขาเรียกว่าบุญบารมีนะ หรือว่าเซนของท่านก็คือไม่ถึงอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเซนส์นะครับนะไม่มีหลักในการที่จะเข้ามาพิจารณาก็ มีโอกาสที่จะผิดพลาดนะครับนะค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะฉะนั้นนะก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะหากท่าน ก่อนจะมีเอาไว้ในครอบครองว่าโดยเฉพาะมีดหมอนะครับนะ ก่อนเช่าหาบูชาเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นก็คือ ค่อยๆพิจารณานะครับนะค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปนะ ไม่จำเป็นต้องใจร้อนนะครับนะ ก็ดูให้ดีๆนะครับนะดูให้มั่นใจก่อนนะครับนะ หากท่านมั่นใจแล้วนะครับนะก็ผมแนะนำนะครับนะไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะครับจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ แต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันหากท่านไปปรึกษาคนที่ไม่ใช่นะ ไปปรึกษาคนที่ไม่รู้จริงรู้กว้างนะครับนะ ไม่รู้ลึกอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะทำให้ท่านนั้น สิ่งแรกเลยจะสูญเสียเขาเรียกว่าโอกาสนะครับก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองนะ อาจจะสูญเสียของดีๆไปก็ได้นะครับนะจริงๆคนที่เขาเก่งก็มีเยอะนะครับนะ ก็ควรจะปรึกษาให้ถูกคนนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็คือทั้งหมด14กับ15วินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการที่เข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าถ้าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ